ขณะที่เมื่อวานนี้ ก็มีเรื่องจ่ออยู่ที่สภา นักการเมืองสองคนจากก้าวไกลหนึ่งคนจากประชาธิปัตย์ยื่นเป็นญัตติให้พิจารณา ก่อนจะถึงเวลาปรากฏว่าเกิดเรื่องไม่คาดคิดน้องไบรท์ คนณัฐชา
ค่ะ
เอาหนึ่งก่อน คนณัฐชามาห้องนักข่าวก่อนที่สภาน้องไบรท์ ณัฐชาบุญบุญชัยสวัสดิ์ ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมอนุกรรมการว่าอนุได้เชิญอย่างที่ว่าไปถูกไหม อันนี้เรื่องหนึ่ง ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงสิบห้า
คุณณัฐชาลงมาหน้าห้องสื่อประจำสภาพร้อมเอาปลาหมอคางดำทอดแล้วมากินโชว์
แล้วก็ให้สื่อมวลชนได้ชิมด้วยค่ะนี่
คุณณัฐชาเนี่ยบอกว่ายังไงคุณกาย
บอกนี่ผมประสานกับเกษตรกรเลยนะ ให้จับปลาหมอคางดำ ยี่สิบ กิโลมาทอดเขาจับกันตอนตีสอง เพิ่งจับเมื่อเช้ามืดเนี่ยค่ะ
อ่า มีการยื่นญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำ ตนเองได้รับข้อกังวลสงสัยจากสสหลายคนว่า
รสชาติของปลาหมอคางดำมันเป็นอย่างไรก็เลยทอดมาให้ชิม
ระหว่างชิมก็ตั้งใจจะให้ถ่ายภาพบรรยากาศ
ว่าสสหลายคนมีความเห็นต่อรสชาติเป็นอย่างไร
แต่กลับมีปัญหา ไม่เข้าใจว่าปลาหมอคางดำกำลังให้สภาล่มสลายหรือยังไง คุณณัฐชาบอก
ทำไมมันถึงถ่ายวิดีโอไม่ได้
เพราะคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพันธ์รองประธานสภาผู้แทน
ท่านรอง ส่งเจ้าหน้าที่มาบอกว่าให้สสทานได้แต่ไม่ให้บันทึกภาพใดๆทั้งสิ้น
แล้วบอกกับผู้ช่วยของคุณกายณัฐชาว่า
ที่จะยกเข้ามาน่ะ ไม่ให้มีเจ้าหน้าที่หรือผู้ช่วยยกเข้ามานะในห้องอาหารน่ะ
คุณกายบอกเอาปลาหมอเข้ามามันทำมันยากเหลือเกิน วันนี้สงสัยจะไม่ได้ยื่นยติตั้งยติอภิปรายยติหรือไม่ประการใดกังวลว่าเดี๋ยวจะเป็นหมัน ทั้งที่เขายังทำหมันปลาหมอคางดำยังไม่เสร็จ ท่านผู้ชม ในเวลาต่อมา ก็เป็นที่เปิดเผยเอาประเด็นนี้ก่อน คือ ในห้องอาหารรัฐสภาเนี่ยเราจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
เคยเป็นข่าวอะไร หิ้วถุงกลับ
เอาอาหารกลับบ้าน
อ่ะแล้วก็บอกก็มันเหลือ ขณะเดียวกัน มันก็มาเรื่องเกี่ยวกับอาหงอาหารว่ามันคุณภาพมันเยอะไปไหม
แล้วก็เป็นเรื่องคนที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้า เพราะว่าเมื่อก่อนจะมีคนติดตามของสสแต่ละท่านมาทาน
อ่า แต่เมื่อวานนี้ได้ทราบเรื่องนี้ก็คือคุณณัฐชาตั้งใจจะเอาหมอคางดำทอดแล้ว เข้าไปในห้องอาหารใช่ไหม
ห้องอาหารค่ะ
ปรากฏ อาจเจ้าหน้าที่ตรงนั้นไม่ได้แต่คุณณัฐชาให้ผู้ช่วยคุณณัฐชาเอาปลาหมอทอดแล้วเข้ามา เจ้าหน้าที่ก็บอกไม่ได้เห็นว่าให้โทรศัพท์ เจ้าหน้าที่ถาม อาคุณพิเชษฐ์
ค่ะ ค่ะ
คุณพิเชษฐ์ก็ยืนยันอนุญาตไม่ได้คนนอกข้อที่หนึ่งกับเรื่องการบันทึกภาพก็ไม่ให้
ค่ะ
เรื่องนี้ มันมีบรรยากาศช่วงไหนบรรยากาศในนี้เหรอ
ช่วงตรงนี้ค่ะ
อ่าไหนไหนดูซิ
นี่ไงผมบอกให้ท่านขออนุญาตไง ก็ขอเลยท่านขอเลยทั้งนั้นน่ะไม่งั้นขนเลยเอารถมา ขนลงไปเลย ให้มันรู้ไปว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมาให้สสชิมไม่ได้ เราจะถ่ายทอดให้เขาดูไหมว่าสสเขาได้ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง นายกไปยกไปให้นักข่าวชิมแทน นายกไปยกไปติดต่อไม่ได้ก็ยกไป เอารถเก๋งมาไปขอรถเก๋งมา
นี่ อ่ายกไปยกไปถ้าเขาชิมแทนอ่ะผมก็ไปเห็นคลิปสสบางคนก็เผยแพร่คลิปนั่งกินอยู่นะ แต่นั่นแหละที่มาบอกกับนักข่าวอะไรกันนักหนาเหรอ ในเวลาต่อมา อ่าเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปยติแต่มันมีนอกยตินิดหนึ่งคือ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานใช้สิทธิ์ชี้แจง
ค่ะ
เออบอกกฎเกณฑ์ก็คือ อ่าให้เฉพาะสสนะ
ในเข้าไปในห้องอาหาร
อ่าขอชี้แจงคุณณัฐชาสักนิดหนึ่ง รวมถึงอาหาร การจะเอาเข้าไปในนั้นเนี่ย สสเป็นคนสำคัญนะ
ค่ะ
อันไหนฟังดูซิ
ไม่ได้นะครับท่านจะมาแบบว่าจะใช้อภิสิทธิ์นะครับเข้ามาในห้องอาหารโดยที่ไม่รับอนุญาตไม่ได้ ผู้ติดตามก็เข้าไม่ได้แล้วหนำซ้ำจะเอาทีวีเอาช่างภาพไปถ่ายไม่ได้มันเป็นเอกสิทธิ์นะครับมันเป็นที่หวงห้ามเฉพาะสสเท่านั้น ทีนี้ท่านบอกว่าเอาอาหารมาให้ท่านสสได้ชิมท่านสมาชิกครับ อาหารนะถึงจะเป็นหูฉลามหรือจะเป็นอาหารชั้นดีก็ตามนะครับในเขตนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการเป็นพิษขึ้นมานะครับ นั้นสสนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องอยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์ บุคคลภายนอกนะครับเราไม่ไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับนั้นถ้าจะเข้าไปต้องทำเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
ต้องเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรมันไม่ได้เลยจริงๆยาวกว่านี้ ชี้แจงต่อให้เป็นอาหารหรูหราขนาดไหนนี่ก็ไม่ได้ใช่ไหม
หูฉลามก็ไม่ได้หรูขนาดนั้นก็ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเกิดเป็นอะไรไปนะ
สสเป็นคนสำคัญอยู่ดีใครจะเอาอะไรมาให้กินไม่ได้
อ่าขณะที่คุณณัฐชาบอก อ่าผู้ช่วยผมที่เอาเข้าไปเขาแค่ยกของเข้าไป
ค่ะ
แล้วตอนนั้นอ่าก็ได้อ่าก็ได้บอกเจ้าหน้าที่ก็มาบอกก็บอกแล้วต้องขอยังไง คุณณัฐชาก็ถามเจ้าหน้าที่ขอยังไงแล้วก็มีการติดต่อท่านประธาน หมายถึงคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน อ่าไม่อนุญาต ไอ้สื่อที่เอาเข้าไปก็เป็นสื่อสภา หมายถึงสื่อของสถานีโทรทัศน์สภา ไม่ใช่สื่อทั่วไป ไม่ใช่ช่องสามช่องห้าอะไรไม่ใช่ เป็นกรณีของสื่อสภามาถ่ายภาพ เพื่อจะได้เกิดการสื่อสารกระตุ้นออกไปสสเขาอยากรู้เป็นยังไง ไม่เข้าใจเลย นี่ไม่ได้เอาปลาหมอคางดำมาปล่อยในสระมรกตที่รัฐสภา ไอ้กฎเกณฑ์ อ่ะผมไม่ได้เอาข้าวเปลือกมาปล่อยในสภานะ
ผมไม่ได้มาหว่านข้าวในสภา ผมไม่ได้มาเอาปลาหมอคางดำปล่อยในบ่อมรกต สิ่งที่ผมทำ ผมทำถูกต้อง วันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหยิบยกมาให้เพื่อนสสลองชิมและเขาสามารถไปบอกกับประชาชนบอกกับพี่น้องประชาชนได้ ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเหนือบากกว่าแรงใดๆ ส่วนเรื่องการถ่าย ผมนำมาให้ชิมเพื่อรู้และบอกต่อ ผมไม่ได้เอามาให้กินให้อิ่ม น่าจะจำได้มีเพื่อนสมาชิกเอ่ยนามได้ไม่เสียหายท่านรังสิมา ถ้ากระนำหอยดองในจังหวัดสมุทรสงครามมาหรืออะไรต่างๆเราก็ได้ชิมได้อะไรกันก็เป็นเรื่องที่ทำได้แต่เรื่องนี้มันเป็นประเด็นร้อนแรงกระแสร้อนแรงผมก็บอกว่าผมขออนุญาตนำเข้ามาเนี่ยเขาบอกต้องขออนุญาตผมก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าขออนุญาตอย่างไร ให้แจ้ง เขาก็แจ้งกลับมาว่าท่านพิเชษฐ์ห้าม ผมก็ถามว่าท่านพิเชษฐ์ห้ามด้วยเหตุผลอะไร เท่านั้นเอง เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ได้อันนี้ใครนี่ผู้ช่วยผู้ช่วยก็ต้องออกไปห้ามเข้าผมบอกเฮ้ยท่านผมให้เขายกมาให้ แค่นั้นเอง
นี่ท่านผู้ชม จริงๆหลังจากนั้นมีการประท้วงกันอีกนะ
ค่ะ
อ่ะพอสมควรนะ เออก็นี่ก็มีหน่อยนะ อ่าผมไม่ได้เอาข้าวเปลือกมาโปรย ผมอ๋อคุณพิเชษฐ์ไง
ตอนที่ท่าน
สมัยรัฐบาลคุณชวนไม่ใช่สมัยคุณชวนเป็นประธานน่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นราคาข้าวเปลือกตกต่ำ อันนี้ขออนุญาตนะท่านรองพิเชษฐ์นะ อ่าท่านก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรนะแต่เหมือนคุณกายก็วกไปเนี่ยดูดูด้วยนั่นนั่นนั่น
เลยท่านประธานครับ ให้มันงอกอยู่ในสภาวันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเอากลับบ้าน ข้าวเนี้ย กิโลละห้าบาทเนี่ยไม่ต้องเอากลับบ้าน ให้เอาหว่านในสภา ให้มันงอกในสภานี้เลยท่านประธานครับ ให้มันงอกอยู่ในสภานี้ ให้มันงอกอยู่ในสภานี้เลยครับเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับท่านประธานครับ ใส่ปุ๋ยไปเลยครับ ใส่ปุ๋ยให้มันงอกงามในสภานี้ ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
อ่าคุณชวนบอกอ่าคุณพิเชษครับ อ่าเก็บด้วยนะฮะ กวาดด้วย
ซึ่งก็มีภาพคุณพิเชษฐ์
อ่าคุณพิเชษก็เก็บ
ถือไม้กวาดกวาด
อ่าก็เป็นกฎเกณฑ์ไง
ค่ะ
ให้ทำความสะอาด เนี่ย ก็มีการอ่าบรรยากาศอย่างนี้ในสภา อ่าในสภาเมื่อวานสรุปญัตติเข้าก็มีสสก้าวไกลสมุทรสาครก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณณัฐพงษ์
หรือสมุทรสงครามนะ อ่าดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ใช่ใช่เดี๋ยวไปขอดูหน่อยคุณณัฐพงษ์สุมโนธรรมสสสมุทรสาครค่ะ
อ่า อ่าเป็นสมุทรสาครใช่ไหม
สมุทรสาครค่ะ
บอกว่ายังไงนะโดยสรุปอ่ะ
บอกขอเตือนรัฐบาลที่รัฐบาลพูดว่าเรื่องนี้ต้องเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยไม่แน่ใจว่าวาระแห่งชาติสรุปแล้วมันชาตินี้หรือชาติหน้า
เอออัน
อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวประมงสงสัยให้สัญญาว่าเดี๋ยวจะ
วาระแห่งชาติ
เออชาตินี้หรือชาติหน้าสรุปแล้วเนี่ย
ฮะ
คุณณัฐพงศ์บอกชาวประมงเขาสงสัย มีการไปให้คำสัญญาว่าจะใช้งบกลางจะเพิ่มงบประมาณพี่น้องประชาชนก็เฮ แต่วันนี้ยังไม่เห็น ถ้าเป็นแบบนี้ขอเสียงเฮของพี่น้องชาวประมงคืนได้หรือไม่
อืมอืมอืม
บอกญัตตินี้มันเป็นเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาก็จำเป็น การหาคนรับผิดชอบก็จำเป็นไม่แท้กัน
อ่าขณะที่มีประชาธิปัตย์เหมือนกันนะ
ค่ะ
เป็นคนเสนอยติเหมือนกันน้องไบรท์ อ่าคุณพิทักษ์เดชเดชเดโช
คุณพิทักษ์ สสนครศรีธรรมราชประชาธิปัตย์ค่ะ
อ่าและแน่นอนหนึ่งในนั้นต้องมีคุณคนกายณัฐชา
ใช่
ก็เป็นคนอภิปรายยติมีสามยติเสนอรัฐบาลรับมาพิจารณา
ค่ะ
คนกายนี่ก็มีความดุเดือด อ่ะไปฟังบางช่วงบางตอนดู
ไม่เสนอยติวันนี้ไม่ได้ ปลาหมอคางดำมันระบาดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวินาทีถ้าไม่เสนอวันนี้รัฐบาลคางเหลืองแน่นอนณสถานการณ์ตอนนี้นี่คือปลาเถื่อนดูสิว่าระหว่างหมูเถื่อนกับปลาเถื่อนอันไหนมันรุนแรงกว่ากันและครั้งนี้นักวิชาการหลายสำนักยืนยันแล้วว่าการระบาดของปลาสายพันธุ์นี้ในแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดท่านประธาน แล้วเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอแล้วเราจะปล่อยให้ระบบนิเวศที่ไม่สมบูรณ์ส่งต่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยรัฐบาลนี้เหรอท่านนั่งฟังข่าวอย่างเดียวเหรอวันนี้ไม่คิดจะทำอะไรกันเลยใช่ไหมกลไกสภากำลังอนุกรรมาธิการผมทำเต็มที่แล้วมันไปได้แค่นี้ มีคนพูดบอกว่าต้องตามหาความจริงให้ได้พูดอย่างเท่เลยท่านนายกเศรษฐาทวีสินท่านรัฐมนตรีก็รับลูกทันทีบอกว่าตั้งคณะกรรมการต้องสืบหาข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวันผมทราบข้อมูลว่ายกหูโทรตั้งกันเมื่อตอนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันศุกร์ที่ผ่านมาถ้านับจากวินาที สิบเจ็ดนาฬิกาของศุกร์ที่แล้ววันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงจะครบเจ็ดวันเหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงผมอยากถามว่าหน่วยงานฝ่ายรัฐบาลท่านมีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนว่าใครคือต้นตอสาเหตุกันแน่ ไอ้เรื่องจับปลาไอ้เรื่องปล่อยปลาไอ้เรื่องต่างๆเนี่ยเขารู้มาแล้ว ไอ้เรื่องทำเมนูอาหารเรื่องอะไรต่างๆเขารับทราบหมดแล้วแต่วันนี้เขาสงสัยว่าใครมาทำลายอนาคตของลูกหลานเขาแต่สิ่งที่วันนี้มันต้องพูดและต้องเร่งด่วนต้องภายในวันนี้ให้ได้ เพราะหนึ่งในสิบเจ็ดจังหวัดมันมีจังหวัดตราด ของนั่นสสศักดินัยนุ่มหนูถ้ามันผ่านตมนิดเดียวมันออกกัมพูชาท่านประธานแล้ววันนี้ใน ดี เอ็น เอ Bank ของกรมประมงเรามี ดี เอ็น เอ ชัดเจนว่าปลาพวกนี้ เข้าไทยเนี่ย ประเทศไทยไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเอาเข้ามาแต่ออกจากไทยไปเนี่ย เขารู้แน่นอนเพราะ ดี เอ็น เอ มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ Bank และใต้สุดลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยมันเลยไปแล้ว เลยไปสงขลาแล้วถ้าเลยสงขลาไปออกอะไรอีกมาเลเซีย สิงคโปร์วินาทีนี้ท่านต้องดำเนินการเลยทำหรือยังศูนย์กลางข้อมูลที่จะให้ข้อมูลวันนี้ บางที่เข้าใจผิดบอกไปทางหนึ่งอีกที่หนึ่งบอกไปทางหนึ่งทิศทางการปล่อยไม่ชัดเจนทิศทางการจับไม่ชัดเจนก็เลยไม่รู้ว่าเขตไหนจับเขตไหนปล่อยก็ไปจับไอ้ตัวที่ปล่อยเมื่อวานน่ะถ้าเกิดมันมีชัดเจนแบบนี้คณะทำงานแต่ละจังหวัดท่านชักธงได้เลยท่านประกาศเลยจังหวัดนี้ชักธงแดงชักธงแดงคืออนุญาตอนุโลมอุปกรณ์การจับปลาทุกชนิดเพราะในน้ำ ไม่มีปลาสายพันธุ์อื่นแล้วถ้าเกิดจับเรียบร้อยลดธงแดงลงชักธงเหลืองขึ้นท่านต่อไปท่านชักธงเขียว ชักธงเขียวคืออะไรเฝ้าระวัง แล้วก็ไปทบทวนดูว่าถ้ามันระบาดอีกครั้งกลับไปชักธงแดงอีกรอบแต่ถ้าเกิดท่านไม่ชักธงอะไรเลยรัฐบาลท่านชักธงขาวได้เลย ยอมแพ้ยุบสภาไป
นี่เป็นความดุเดือด เป็นอีกคนหนึ่งที่เวลาเวลาพิปรายนี่ผมไม่แน่ใจว่าหายใจทางไหน
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชม แต่ประเด็นก็คืออย่างที่ว่า คืออย่างประชาธิปัตย์เนี่ยเสนอว่าบางจุด ให้ใช้ช็อตไฟไหม
อา
อ่าเป็นช่วงเวลาเป็นจุดเลยเพราะสัตว์อื่นมันก็ทำลายไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้เนี่ยน้องไบรท์
อืม
มีใช่ไหม อ่าคุณอะไรเนี่ย
มีนี่ไงคะ คุณพิทักษ์เดชไงคะ
อ่า
บอกเอาเครื่องมือที่มันจัดการได้เร็วอะ ใช้ไฟฟ้า
อ่าแต่มันเป็นบางจุดบางช่วง
ช็อตเลย อา อาจจะติดข้อกฎหมายในไทยค่ะ
อืม ขณะที่คุณหมอวายโยประธานอนุกรรมาธิการฟังบางช่วงบางตอน บอกเลย อ่าตกลงคุณกายบอกวันนี้ห้าโมงเย็นครบเจ็ดวันใช่ไหม
อา ใช่ค่ะ
หาสาเหตุต้นตอได้หรือเปล่าไหนฟังคุณหมอวายโยสิ
ปัญหาเนี่ยนะครับ ปัจจุบันมันไม่ใช่แค่เรื่องของการระบาดไปแล้วก็ระบาดมาแต่มันเป็นเรื่องที่ท่านสสนิติพลได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า มันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมมันเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติมันเป็นการทำลายอนาคตของลูกหลานไทย ทรัพยากรธรรมชาติที่สูญเสียไปของประเทศไทย ตีมูลค่าเท่าไหร่ครับ ปรับเมื่อกี้หนึ่งล้านบาทพอหรือเปล่า แต่องจริงก็ยังไม่มีเจ้าภาพ กรมประมงก็ยังไม่ดำเนินการใดๆ แต่มีกฎหมายนี้ครับพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปีสามสิบห้ามาตราเก้าสิบเจ็ดเขาบอกว่าใครทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้แก่รัฐนะครับ ตามมูลค่าทั้งหมด ตอนนี้ทุกมาตรการที่รัฐมนตรีเองก็ตามหน่วยการต่างๆเองก็ตามพยายามจะรับซื้อพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ ใช้เงินทั้งนั้นท่านประธาน เงินคือเงินภาษีของพวกเราและประชาชน ถ้ามันมีผู้ที่ควรจะต้องรับผิดชอบ เขาควรจะต้องเป็นคนจ่ายเงินนี้แทนพวกเราทั้งหมด แล้วใครครับที่ต้องเป็นเจ้าภาพ รักษาการตามพรบนี้คือใครครับ คือนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่านประธานประเทศไทยก่อนปีห้าสามไม่เคยมีปลาหมอคางดำมาก่อนเลย เราไม่รู้จักปลาชนิดนี้ไม่มีแม้แต่ชื่อเรียกท่านประธานเข้ามา สี่ห้า ปีแรกยังเรียกชื่อกันมั่วซั่วไปหมดคนบางยังเป็นปลานิลเป็นปลาอะไรกันไปมั่วซั่วกันไปหมด ปลายปีห้าสามคือธันวา บริษัทเอกชนนำเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงครามต้นห้าสี่บอกเลิกวิจัยปลายห้าสี่เจอครั้งแรกในแหล่งน้ำตรงแถวแถวคลองตรงนั้นที่ ยี่สารอัมพวาสมุทรสงคราม มันคิดเป็นอื่นได้จริงๆเหรอท่านประธาน งานวิจัยยังบอกอีกว่าไอ้ที่มันระบาดเป็นแสนเป็นหมื่นล้านตัวเนี่ย ประชากรปลาหมอสีคางดำที่แพร่ระบาดในประเทศไทยมีแหล่งที่มาเดียวกัน และมันเจอครั้งแรกที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงคราม
อ่าเดี๋ยวต้องตามกันดูนี่คุณณัฐชาบอกไปถึงขนาดไหนนะ อ่าตอนนี้เนี่ยเรามี ดี เอ็น เอ นะ
ของของเราอะ
ไอ้ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทย
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งมันไปถึงเขมร
เขาก็รู้ว่ามัน
วันหนึ่งมันไปมาเลเซีย
ค่ะ
เขาจะรู้หมดเลยนะ
ว่ามันมาจากเรา
<laughs> มันมาจากเราอ่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ตามกันดูต่อ นอกจากประเด็นที่สำคัญก็คือข้อเรียกร้อง ให้เยียวยาชดเชยกับชาวบ้านผู้เลี้ยง สัตว์น้ำเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา การรับซื้อไม่ใช่การชดเชยเยียวยา
ค่ะ
อันนั้นคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราตามดูกันต่อ